ดีนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟแนวสร้างบ้านเอาชีวิตรอด PVP มาดูกันเลยครับ ก่อนแรกเข้ามาผมขอ ล็อกอินกันนะครับ เครื่องผมมันจากมันเลยแหลก ก่อนแรกเข้ามาก็ต้องมีการสมัครกันใช่ไหมครับ นี่ดูตามผมเลยครับ ทับ REGISTER แล้วก็ใส่รหัสอะไรก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ เป็นวรรคหนึ่งทีแล้วใส่รหัสอะไรก็ได้ครับ สปาวก็ใหญ่มากนะครับ สร้างเป็นซอมบี้กับ ABC เดี๋ยวมาดูช็อปกันครับ อัดอยู่ด้วย นี่พวกขายพวกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาค่อยมาดูกันเองนะครับ นี่ไอ0/20เนี่ยไม่ต้องไปกดมันนะครับ เพราะมันจะทำให้ของหายนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ที่ทำ quest เดี๋ยวที่เติมเงิน อยู่ที่นี่นะครับ นี่ที่ทำ quest นะครับ ผมทำไปแล้วทีนึงคือ ขุดหิน128อันนะครับ อันนี้คือหากคุณถูกปลดยศอ่าน คุณมีเวลาในถูกปลด1วิถาวร ที่แต่ว่าขี้เกียจอ่านนะครับ หากคุณโดนแบนอ่าน อย่ามาขี้เกียจอ่านแล้วครับ อันดับเงินที่เยอะที่สุดของเซิร์ฟนี้ โอ้เยอะ อันนี้พวกคุณก็ลองมาดูกันเองนะครับ อันนี้ติดต่อทางพวกแอด หรือ YouTube ของแอด ราคายศต่างๆในเซิร์ฟ ยศอะไรไม่รู้ลองมาอ่านกันดูนะครับ กฎของเซิร์ฟ มาดูกันเอาเองนะฮะ วิธีใช้ธนาคารก็ดูกัน อันนี้ของเติม กล่องสุ่มต้องใช้ขนนกนะครับ และอันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้คืออะไรเนาะ เลือกอาชีพ อาชีพตัดไม้ อาชีพต่างๆนะครับ ก็ลองมาดูแล้วลองไปหาเงินกันได้ นี่ warp zone อันนี้คือ warp ไปสร้างบ้านโลก ธรรมดา อันนี้สร้างบ้านโลกเรียบนะครับ อันนี้คือที่ enchant เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู นี่ดูนะครับ ดู enchant หลายอย่างเลย เดี๋ยวไปดูที่ PVP กันดีกว่าครับ ครับ SPAUN ใช่ไหมเนี่ย ใช่ กลับกันเลยครับ เครื่องผมนี่กากกันแหลกอย่างเงี้ย <laughs> สปาวเขาใหญ่ด้วย นี่มาดูแนว PVP กันครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอทำอะไรก่อน มาดูแนว PVP กันเลยครับ รอก่อนนะฮะ ใน PVP ปีนขึ้นไปนะครับ ใน PVP ก็มีกฎนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดู หากไม่มีเงินจ่ายยิงธนาคารอะไรของเขาไม่รู้ ใครยิงธนูบนนี้ปรับ 1 ล้านต่อ ลูกนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูแอดมินเซิร์ฟนี้กัน ผมตายเอาดีกว่านะเนี่ย ลาก่อนลูก นี่มาดูแอดมินเซิร์ฟนี้กันเดี๋ยวผมขอหาหน่อยเดี๋ยวเขาเรียกเขามาก่อน เดี๋ยวผมเรียกเอสอยู่นะครับ แอดอะ ดูชื่อแอดก่อนแอดอยู่ไหม อยู่ นั่นไงแอด ไปหาแอดกันครับ นี่คือแอดของเซิร์ฟนี้นะครับเป็น คนสร้างพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับแอด เดี๋ยวผมจะไปลอง ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาลอง enchant ให้ดูกันดีกว่า นี่ อ่านตรงนี้แล้วก็ enchant กันได้นะครับ เดี๋ยวผมหาอันดีๆก่อน อันไหนดี จำไม่ได้ ก็สะท้อน อะไรอะตีแรงเหรอ เดี๋ยวผมเอาเป็น แป๊บนึง ตีแรงเยอะจัง เอานี่เลยดีกว่า ตีแรง ฟาดนี่ ไม่นับตีแรง อันนี้แอดมินให้ผมมานะครับเงิน อันนี้อะไรอะจำไม่ได้แต่ที่รู้ใช้กับดาบงั้นไม่เอา อันนี้เหรอตีกระเด็น เอาเป็น อันสุดท้าย นี่ผมก็ได้ของมาจากแอดมินเดี๋ยวผมจะลองใส่ดู มาเดี๋ยวไปลอง PVP กัน ผมว่าผมแพ้แน่เลย เพราะผม เครื่องมันแหลกอะครับ ช่วยไม่ได้ ป่ะ ทับ S P A W N อ่ะค้าง กับสปอน มืดหน่อยนะฮะ แหลกหน่อยไม่หน่อยแล้วแหลกมากเลย เราจะมาลองไปที่ PVP กดจึ๊บ รอก่อน PVP นี่ได้เงินด้วยนะครับได้101ถือว่าไม่เยอะ นี่ผมเจอเพื่อนหมดแล้ว PVP ให้คน หน่อย อ่ะ แคนเดียวกันครับลืม <laughs> ใครก็ได้ หน่อย ใครก็ได้ขอหน่อยเร็วเร็วเร็ว ไม่มีใครมา PVP เลยอะมีแต่เพื่อนผม มากันหน่อยก็ได้นะ นี่ใครอะ ซีเหรอ ผมไม่รู้จักนะ ต้องเอาชนะ ยอมแพ้ ลงมาสินาย เขาโหดกับผมอีก เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมกาก เพราะเครื่องผมมันแหลกเนี่ยผมตีไม่ค่อยได้เลย ตีเขาไม่ค่อยได้หรอก นี่ เอาละครับคลิปนี้ก็ อ้าวค้างเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ใครผมคงรีวิวไม่ละเอียดหรอกคนอื่นก็ลองมาเล่นมาดูกันนะครับ แค่นี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมพาไปดูพอร์ตก่อน นี่ เดี๋ยวพาไปดู IP ของเซิร์ฟนี้ นี่นะครับ IP ของเซิร์ฟนี้ ชื่อตรงนี้ไม่ต้องเอาอะไรตามผมนะครับ อันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ พอร์ตด้านล่างไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับแต่ด้านบนเนี่ยเขียนตามผมเลย ที่ผมไว้ให้ นี่ skin ผมเท่ไหม เท่ไหม งั้น คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แป๊บนึงแป๊บนึง